ในขณะเดียวกันที่เกริ่นให้คุณผู้ชมได้รับทราบก่อนที่จะพักค่ะว่าก็ยังมีอีก2ประเทศนะที่เราต้องจับตามองนั่นก็คือที่อังกฤษกับที่อินเดียค่ะคืออังกฤษตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าที่อินเดียถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวเลขสะสมของผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 เป็นอันดับ2เมื่อเทียบกันทุกประเทศทั่วโลกรองจากสหรัฐอเมริกาแต่ณเวลานี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ของเขามีอัตราที่ลดน้อยลงแล้วทำไมเราถึงห่วงล่ะห่วงสิคะเพราะว่าตอนนี้ใกล้แล้วนะสำหรับเทศกาลดิวาลีที่กำลังจะมีขึ้นแล้วก็กำลังจะใกล้เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากต่อการแพร่ระบาดและการรับเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลอินเดียเขาก็ยังคงเตือนให้ทุกฝ่ายเตรียมความพร้อมรับมือไวรัสโควิด-19 ที่อาจจะระบาดหนักขึ้นในช่วงเทศกาลดิวาลีเทศกาลสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาวฮินดูที่จะจัดขึ้นในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ค่ะคำสั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็เริ่มถูกผ่อนคลายลงเรื่อยๆเนื่องจากรัฐบาลอินเดียเองก็ต้องการจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาเข้มแข็งหลังจากที่มีประชากรตกงานเพราะพิษโควิด-19 นับล้านล้านคนค่ะกรุงนิวเดลีพบผู้ป่วยยืนยันรายใหม่ 5,000 คนในวันพุธซึ่งก็ถือเป็นตัวเลขสูงที่สุดตั้งแต่โควิดระบาดขณะที่ทางการคาดว่าเมืองหลวงอินเดียอาจจะมีผู้ป่วยรายวันสูงถึง 10,000 คนถ้าเกิดไวรัสกลับมาระบาดรุนแรงอีกระลอกทั้งนี้การที่ประชาชนออกมารวมตัวกันเฉลิมฉลองเทศกาลดิวาลีและเทศกาลอื่นๆตลอดจนอุณหภูมิที่ลดต่ำลงในช่วงฤดูหนาวอาจทำให้สถานการณ์โควิด-19 ในกรุงนิวเดลีกลับมาเลวร้ายลงอีกรวมถึงที่รัฐเกรละเบงกอลตะวันตกและเบงกอลตะวันออกซึ่งยอดผู้ป่วยโควิดเริ่มมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในส่วนของนครมุมไบซึ่งได้รับผลกระทบหนักสุดจากโควิด-19 ด้วยจำนวนผู้ป่วยสะสมกว่า 250,000 คนและมีคนตายไปแล้วกว่า 10,000 ศพเวลานี้ยังคงพบผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ที่ประมาณ 2,000 คนเศษต่อวันค่ะนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีก็ได้มีการออกมาประกาศเตือนประชาชนเมื่อเร็วๆนี้นะคะว่าพวกเขาเริ่มที่จะประมาทกันแล้วนะไม่ค่อยจะใส่ใจเลยเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือมาตรการเฝ้าระวังอื่นๆเท่าที่ควรถึงแม้ว่าห้างร้านและโรงภาพยนตร์ในอินเดียจะเริ่มกลับมาเปิดให้บริการบ้างแล้วแต่ว่าโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆก็ยังคงถูกสั่งปิดในหลายเมืองเที่ยวบินก็มีการให้บริการอย่างจำกัดค่ะ จากอินเดีย พาไปดูต่ออังกฤษกันหน่อย คือไม่ต่างกันกับที่อังกฤษนะคะคุณผู้ชมคะที่วันนี้เนี่ยเขามีผลการศึกษาระบุว่าวิกฤตเชื้อโควิด-19 ระบาดระลอก 2 ในอังกฤษตอนนี้น่าวิตกกังวลใจเป็นอย่างมาก โดยอังกฤษกำลังจะพบผู้ติดเชื้อโควิดสูงถึงวันละเกือบ 100,000 ราย เพราะว่าตอนนี้การระบาดกำลังมีอัตราเร่ง สำนักข่าว BBC รายงานผลการศึกษาใหม่ โดยมหาวิทยาลัย Imperial College London ในอังกฤษนะคะชี้ว่า วิกฤตการระบาดของโควิด-19 ในอังกฤษส่อเค้ารุนแรงขึ้นจนถึงขั้นวิกฤต เพราะกำลังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ภายในวันเดียวเกือบ 100,000 รายทุกๆวันค่ะ จากการวิเคราะห์ที่สำคัญพบว่าการติดเชื้อโควิด-19 ในอังกฤษกำลังมีอัตราเร่ง และคาดว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้น 2 เท่าในทุกๆ 9 วัน โดยผู้เขียนรายงานเตือนด้วยนะคะว่าอังกฤษยังคงอยู่ในขั้นวิกฤต และมีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง โดยผู้เชี่ยวชาญหลายคนกำลังเตือนค่ะว่าอังกฤษกำลังไปสู่จุดสูงสุดของการติดเชื้อโควิด-19 อย่างรวดเร็ว จากที่เคยเห็นในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองค่ะ คือเห็นมีคำเตือนจากหลายประเทศแบบนี้แล้ว เราก็